ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องแจ็คสามชนทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านครับผม มื้อนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับแจ็คสามัญชนนะฮะ มาเบิ่งหมูกินอาหารกันครับมื้อนี้ ฟังเสียงกินครับพี่น้องว่าเป็นเครื่องสูบน้ำหมดแล้วครับ จับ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 เลยฮะ ตัวนี้เป็นอาหารต้มนะครับ เป็นอาหารต้มแล้วก็มีน้ำให้เพิ่นแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อให้เพิ่นได้กินอาหารได้มากขึ้นนะครับ เพราะเราบ่ได้ให้น้ำเป็นน้ำเปล่านะครับ บ่ได้ให้น้ำแบบ เอาน้ำมาให้เพิ่นกินตลอดนะครับ ก็เลยให้กินเป็นกับ ควบคู่ไปกับอาหารต้มเราไปเลยนะครับ เป็นน้ำต้มผักนะครับ ที่พี่น้องเห็นสีส้มๆก็คือแครอทนะครับ แต่เพิ่นบ่ค่อยกินปานใดนะครับ แครอทนะ สิกินเฉพาะเวลาที่เพิ่น ค่อนข้างที่สิหิวแรงนะครับ บ่ค่อยกินนะครับ แครอทนี่ มันเป็นขิวๆบ่ครับพี่น้อง เพิ่นจึงบ่กิน ที่กินดีคือใส่ฟักแฟงนะครับ ใส่ฟักแฟง ใส่ ฟักทองนะครับ กินดีแรงครับตัวนี้ มีเท่าใดก็กินบ่ยั้งนะครับ นี่ผมเคยบอกพี่น้องว่า ควรสิแยกอาหารให้เป็นหลายๆรางนะครับ เพื่อความ กินทั่วถึงของสัตว์เลี้ยงของเรา เบิ่งของผมนี่เห็นบ่ฮะ ตัวหนึ่งเข้าตัวหนึ่งก็บ่กล้าเข้ากินนะครับ เพราะว่าย้านเพิ่นกัดกันนะครับ อันทางพู้นก็ลูกก็ญาดนมแม่กินนะครับ จ่อยเบิดแล้วนะฮะ ขนาดว่าให้อาหารขนาดนี้เด้ครับ จึงจ่อยนี่ นี่เบิ่งติล่ะมันกัดกันครับพี่น้องนี่ ก็บ่กัดถึงกับเลือดตกยางออกหรอกครับพี่น้อง ก็กัดพอแบบ ขู่กันซื่อๆนะฮะ เพราะว่าที่เขาที่เคย สัมผัสมาบ่เคยเห็นเพิ่นกัดถึงเลือดตกยางออกนะครับ กัดพอขู่ๆนะครับ นี่ฮะ ควรแยกราง เดี๋ยวผมสิต้องหารางมาเพิ่มแล้วครับ เพราะว่ามีหมูตัวแม่ตัวหนึ่งจ่อยนะฮะ มันกินบ่ทันหมู่นะครับ กินบ่ทันหมู่แล้วก็ คันจ่อยแล้วก็ขุนขึ้นยากครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้หมูมันจ่อยนะครับ ส่ำใดส่ำหนึ่งเห็นเฮาผิด หูผิดตาเฮานี่เริ่มเอาอาหารเอาห้ำมาผสมให้เพิ่นได้กินได้เลยนะครับ ขุนไว้นะครับ อย่าให้เพิ่นโทรมนะครับ โทรมแล้วขึ้นยากนะครับ นะ เฮาป้องกันเอาไว้นะฮะ เฮาดูแลหมูยามที่เป็นหมูป่วยหมูหยังซี้นะครับ มันสิดูแลยากแรงครับ ด้วยความเป็น หมูป่านะครับ สัญชาตญาณของสัตว์เพิ่นนี่ เฮาเข้าใกล้ๆแทบสิบ่ได้ คือกันกับหมูบ้านนะครับ มันเข้าใกล้ได้ยากนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องการให้ยาให้ หว่านให้หยังต่างๆนี่นะครับ มีปัญหานะครับ คันเป็นหญ้าเม็ดนี่ก็บ่มีปัญหานะครับ ยัดใส่กล้วยเพิ่นกินได้นะครับ แต่เราก็เลือกบ่ได้เดะว่าตัวใดเพิ่นสิกินก่อนกินหลังนะครับ เพราะเพิ่นสิแย่งกันกินนะครับ ลางเทื่อตัวบ่ได้ไข้บ่ได้หนาวก็ไปกินนะครับ นี่ฮะสิเห็นหม้องกลางนะครับในตัวนั้นจ่อยแรงนะครับพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงลูกนะฮะ ลูกเพิ่นก็กินนมมั่วนะครับ นี่ตัวนี้สิจ่อยนะครับพี่น้อง ตัวนี้จ่อยนะ แต่ก็บ่ทันผิดหูผิดตาปานใดนะครับ เพราะว่าเขาให้นมนำนะฮะ ก็พอรับได้อยู่นะครับ ตัวน้อยก็เริ่มมีตัวใหญ่ตัวน้อยตัวน้อยนะครับ เริ่มเห็นได้ชัดเจนนะครับ ว่าตัวใดใหญ่ว่าตัวใดกินทันบ่ทันนะครับ สิ่งที่ควรมีในสวนตอนนี้ ระหว่างหมูที่มันยังน้อยอยู่นะครับ ควรมีกล้วยน้ำว้านะครับ ติดสวนไว้เลย ถ้ามีกล้วยน้ำว้าติดสวนไว้นี่เราให้อาหารจั่งซี้นะครับ ตัวใดน้อยๆจ่อยๆนี่เราโยนไปให้เขากินให้ใกล้ตัวเขาที่สุดนะครับ ได้ประมาณ2หน่วยครับ ก็อยู่รอดแล้วครับมื้อหนึ่งนะฮะ ได้กินประมาณ2หน่วยนะครับ ก็ไหวอยู่นะครับ บ่เฮ็ดให้หมูโซบ่หยังนะครับ เบิ่งแต่ยางครับพี่น้อง ผมมัดไว้อิหยังไว้ก็กัดถิ้มเบิดนะครับ แรงอีหลีนะครับ เบิ่งสังกะสีหยังก็สะกระจายเบิดครับผม นี่เป็นพ่อพันธุ์นะครับนี่ ตัวเนี้ยเห็นบ่สังเกตว่ากินบ่ทันครับพี่น้อง กินบ่ทันเลย ตัวใดตัวใหญ่ก็ได้คู่หมู่ไว้กินได้นะ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวน้อย ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ตัวผู้นะฮะ นี่เอาเบิ่งพ่อพันธุ์เล่นน้ำนะฮะ ตัวนี้ล่ำปึกเลยครับพี่น้อง ครับผมนำคลิปมาฝากพี่น้องไปเท่านี้นะครับ จะได้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนำนะครับนะ เพียง1ปลายนิ้ว1 Subscribe ก็ ดีใจแล้วนะครับ ที่พี่น้องมอบให้นะครับ ขอบคุณครับผม